สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมศรรักลิเกนักพยากรณ์นะครับ วันนี้เราก็มาพยากรณ์กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ที่วัดชัยรัตนารามมาในช่วงกลางคืนนะครับ ซึ่งเขาเปิดไฟไว้สวยงามมากนะครับ ก็มาพยากรณ์กันวันนี้เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรนะครับ ว่าดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไร ผมเสี่ยงไพ่มานะครับ ได้5ใบนะฮะใบแรกนะฮะเดวิลนะฮะใบที่2 2ไม้เท้าใบที่3 5ดาบใบที่4 4ถ้วยใบที่5 8เหรียญนะครับ ก็บ่งบอกว่า1 กุมภาพันธ์ถึง15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะครับ เดินสายกลาง โชคลาภหน้าที่การงานจะมานะครับ จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ แล้วก็ ให้ระมัดระวังเรื่องเอกสาร ให้ระมัดระวังเรื่องมือที่3หรือความรัก ที่ไม่ใช่ของเรานะฮะให้ระมัดระวังในเรื่องชู้สาวนะครับ แล้วก็ราชินีถ้วยนะครับบ่งบอกว่าสัปดาห์นี้15 วันนี้นะครับ ผู้หญิงที่เป็นเจ้านายนะครับ จะช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับ แล้วก็การงานจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ได้ไพ่8เหรียญบทสรุปนะฮะการงานจะไปเรื่อยๆ การเงินก็มาเรื่อยๆ มาแบบสบายอกสบายใจ แต่ข้อควรระวังนะครับ ช่วงนี้ก็คือเจ้ากรรมนายเวรนะฮะก็ขอผลบุญจากเรานั่นแหละ พยายามทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ อธิษฐานบุญให้กับเด็กที่ไม่ได้เกิดทุกรูปแบบ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะครับ ช่วงนี้เขาบอกให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กแล้วชีวิตของคุณนะจะปังหยิบเงินได้เงินหยิบทองได้ทองนะครับ ข้อควรระวังถ้ามีคู่แล้วให้ระวังอย่าไปเป็นมือที่3ของใครนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องชู้สาวให้มากที่สุด ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ในช่วง 15 วันนี้ 1-15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ คนที่เข้ามาหาเรานะครับเขามีเจ้าของอยู่แล้วระมัดระวังให้ดีนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ